วันนี้พาลูกมาเที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์ครับ เออสองคน คนโตข้าวหอม คนเล็กข้าวฟ่าง มาโซนเด็กครับ คนโตหกขวบเจ็ดขวบแล้วล่ะ อีกคนหนึ่งสามขวบครับคนเล็ก ถือถือเด็กเต็มเลยครับ ก็ค่อนข้างความปลอดภัยค่อนข้างดีมาก เออนี่นั่งเฝ้าลูกเล่นของเล่นไป อืม อืม ค่อนข้างเยอะอยู่ อืม ขายอะไรจ๊ะ
ขายซูชิค่ะ
อ๋อซูชิ ข้าวฟ่างขายอะไร
ขนมเค้ก
เค้กเหรอ โอเค นี่แฟชั่นไอแลนด์ครับ เด็กครับนี่ เครื่องเล่นค่อนข้างเยอะอยู่ เนี่ยตอนนี้อยู่ในโซนเด็ก อืมข้างล่างนะนี่ชั้นสอง อืมอืม อือหือ เนี่ยตู้เย็น ห้องครัวห้องครัวโอ้โหอุปกรณ์ครบมาก
มีน้ำด้วยนะคะที่กดน้ำแล้วก็ที่กดน้ำแข็ง
โอเค เออ
เขาถ่ายไปให้ใครดูอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
พ่อถ่ายลง YouTube เดี๋ยวพ่อเอาไปไลฟ์สดเออพ่อไปไลฟ์สดให้ เออมีเพื่อนแล้ว เข้าเวฟเอาเข้าเวฟเออ ตั้งเวฟไว้สักชั่วโมงหนึ่งอืม
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงไงนะ ข้าวฟ่างทำอะไร คุกกี้เหรอ โอเค
ของเธอเว็บเธอก็มี
ไหน โนนนของหนูเวฟอยู่นี่ไมโครเวฟหนูอยู่นี่นี่นี่ นี่เวฟหนูอยู่นี่
ทำไมเว็บคน
เวฟอยู่นี่ฮะ
เสร็จแล้วเวฟเสร็จแล้ว
เหรอ อยู่ชั้นเด็กอะฝั่งเด็กอะ อืม ใช่ ฝั่งเด็ก เออใช่ที่มันเดินขึ้นชั้นสองมา
เขาทำอะไรอ่ะ
เออ อืม